สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอาเสียงค่อยแท้ ไปมีแม่มึงดูมันค่อยแท้
สบายดีน้อง
โอ้ มาเด้อกินข้าวสวยนำกันมื้อนี้นะ กินต้มถั่วพ่อแม่พี่น้องอาหารฝรั่งเด้อ
ถั่วเลยค่ะวาลันเด้อ
เอออาหารฝรั่งเด้อ ต้มถั่วขาวๆค่ะนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ถ้าบ้านเฮาเนาะ บ่ ถ้าบ้านเฮาเจ้าเฮ็ดอันเป็นน้ำหวานเป็นอันขนมหวานนะนะ แต่ว่าทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นอัน เป็นอาหารฝรั่ง
Wat is dat in Azië?
ขนมปังเด้อ
Wat is dat ja?
เถอะ
Asia.
โอ้ยพ่อกับไอเวียกเลยเนาะ
บ่ไป
ต้มใส่หลายอันมักบวบ lao-Spain แครอทมันฝรั่ง หัวหอมใหญ่ กระเทียม ไปใส่อีกแล้ว หืม ไปใส่อีกแล้ว กินข้าวลูกดุแท้ป่ะ แม่สาวไรก่อนเด้อ
บ่
บอละมาได้ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง จะมาแค่ไม้น่ะ เธอได้ให้นั้นกินข้าวหน่อยไหม โอ้นัด มากินข้าวไหม แม่วางได้ที่ไหน
วาง
แม่วางได้
Toca toca toca
บอกปิดละ
La tele.
ท่านมันเมดลูกท่านเมดท่านมันเมด
Quiero la tele. La tele.
อืม
Toca el tele. Toca el tele.
เดี๋ยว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 แม่ปิดก่อนแม่เปิดโทรทัศน์ให้ เดี๋ยวกลับมาใหม่เด้อ ทางกินทางเบิ่งการ์ตูน เบิ่งอย่างเบิ่งการ์ตูน เบิ่งการ์ตูนท่าน
No, antes yo, yo tiro antes.
อืมห้างกินมันเหี้ยมันแล้วลูกมันเหี้ยมันแล้วห้างกินไอ้น่ะบ่วงมันมีน้ำมันน่ะเหี้ยหมดแล้ว
Mami น้ำ
ห้างกินไอ้นะห้างกิน
¿Quién vienes?
อืม
Ni แล้ว
อืมนี่มาแล้ว กินไหม กินไหนประจำเลยบ่กินข้าวนี่ได้แม่บ่เคยซื้อขนมเพื่ออะไร
รู้ ไม่รู้เลยละที่ปาไม่ดี
ด้วยเลยนะกินขนมนะ บอกแล้วมันกินบ่ได้ห้ามกินเลย กินขนมลงให้ได้เจ็บท้องเท่านั้น ถ่ายบ่นี่บ่ถ่ายแม่จีวางอะไรเบิ่งบ่
ใช่
วางเนาะ วางเนาะ
เริ่มไม่เอาก่อน
อืมวางเนาะ
ผมวาง
บ่วางวะ แม่ป้อน แม่ป้อนบ่
ปนเอง เฮ้ย
เอา
เฮ้ย เราปนเอง
ป้อนเองแล้วกินเด้ เสียงการ์ตูน นั่งกินลูกนั่งกิน นั่งกิน
Y luego vamos a otra vez a la escuela, ¿o qué?
¿Qué?
A la escuela otra vez.
Luego, ¿vale?
¿Por qué? ¿Por qué?
De antes abrí la mañana zona, ahora la tarde también. Abre.
¿Y mañana?
También.
¿Y, y, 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 y lunes?
Lunes, martes, miércoles, todos los días.
Cerrado.
Sí.
Vete, me con cierra.
อืม เปิดจันทร์ฮอดศุกร์แล้วน่ะ จันทร์ฮอดศุกร์ Lunes y y viernes.
Lunes y viernes.
อืม
¿Por qué?
ถามว่าเป็นหยังโรงเรียนมันเปิดแล้วว่าซั่นมันเปิดแล้วให้ gente voy a escuela, está jugando.
กินได้แม่กินหมดแล้วได้ ของแม่หมดแล้ว
ของแม่ ของหนูไอ้ หมด
อืมของอายยังบ่หมด จักน้อยของอายก็หมด
จักน้อย
จักน้อยของอายก็หมด อย่าสายอย่าสายอย่าสายน้องมวยเว้ เอ๊ เอ๊บายเลยปิดไว้เนาะนี่เนาะปิดเนาะบ๊ายบายกันเด้อ บ่เราเสียงลงมันบ่ได้ยิน